ผมรู้สึกว่าผมชอบตัวตุ่นมากเลยครับผมเพราะว่ามันแบบไม่รู้ดิคือไม่รู้เพราะอะไรนะผมแต่ผมรู้สึกชอบมันอะเพราะว่ามันเหมือนแบบมันมุดดินนะมันเหมือนมันเหมือนแบบปลอดภัยนะผมจริงๆมันก็ไม่ปลอดภัยนะ ขอบคุณผู้ติดตามทุกคน ตอนนี้ก็ถึง หนึ่งร้อย ซับแล้วนะครับ ขอบคุณมากจริงๆ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งพัน ซับแล้ว ไปกันต่อเลย กราบสวัสดีกันด้วยนะผมตอนนี้ก็ผม Wave Na นะผมในเกมขี่กระทิงกันเหมือนเดิม โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมเราจะมาต่อกันเลยนะผมในเกาะในเกาะในเกาะที่สองของดินแดนไฟไหม้อันนี้นะครับผมซึ่งทุกคนทุกคนดูตังค์ผมดิ <laughs> ทุกคนดูตังค์ผมดิสองแสนแปดหมื่นทุกคนโอ้ my god ผมจะบอกเลยว่าผมแบบว่าว่างๆคือผมเข้าเกมเนี้ยแล้วผมก็มาผมจะบอกว่าผมเข้าเกมเนี้ยมาแล้วผมแล้วผมก็มาแบบว่ามาเปิดสวนสัตว์มาเปิดสวนสัตว์มาเปิดสวนสัตว์นะผมมันเลยทำให้ตังค์ผมเยอะขนาดนี้เลยนะผมบอกเลยว่าโอ้โหสุดๆนะผมแต่ผมคิดว่าสองแสนอ่ะใช้แป๊บเดียวก็หมดแล้วทุกคนเชื่อป่ะสองแสนใช้แป๊บเดียวก็หมดแล้วผมเพราะว่าของที่มันแพงมากๆนะผมเดี๋ยวผมจะขออัพอีกสักนิดสักหน่อยนะผมเนื่องจากว่าตังเราเยอะเนาะเราก็ควรจะอัพให้กงกงสัตว์ที่นี่มันโหดๆหน่อยครับผมเผื่อว่าจะได้มีประโยชน์หน่อยนะครับผมโอเค เราจะลองอัพไปที่ประมาณสักเลเวลห้าแล้วกันเนาะน่าจะได้ครับผมเลเวลห้า อย่างละเลเวลห้านะครับผมน่าจะไหวอยู่ เหลือแสนแปดละ ดูดิดูตังค์ดิทุกคนเหลือเจ็ดเหลือหมื่นเหลือแสนเจ็ดละ คือแพงมากบอกเลยว่ามีตังค์เยอะเท่านั้นเลยทุกคน คือมันแพงนะผมยิ่งเกาะสูงสูงนี่ โคตรแพงดูดิเหลือแสนเดียวแล้วโอ้โหแพงเกิน ดูดิเหลือเจ็ดหมื่นห้าบ้าเล่นมาตั้งเป็นอาทิตย์เปิดสวนสัตว์มาเป็นอาทิตย์หายไปในพริบตาโอ้ my god โอเคครับผมก็มีมาเพิ่มสองกรงนะผมเดี๋ยวเราดูสัตว์ประจำวันนี้กันก่อนนะผมก็ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูตรงซ้ายดิดูตรงซ้ายดิฮิปโปอ๋อฮิปโปตกใจหมดไอ้บ้าเอ้ยโอเคโอเคตรงกลางเป็นยักษ์ตรงขวาเป็นนกกระจอกเทศนะครับผมโอเคซึ่ง เราก็ไม่น่าจะไปเจอนะผมเพราะเราอยู่ดินแดนไฟนะครับผมโอเคโอเคก็เดี๋ยวเราจะมาขี่สิ่งที่เรียกว่าแกะกันนะครับผมไปกันเลยจากสำหรับดินแดนไฟไหม้ มาดูกันสิว่าตัวใหม่ของเราคือตัวอะไรนะครับผมซึ่งดินแดนนี้ผมก็ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะบอกเลยว่าก็ยังไม่ค่อยชินนะผมก็มีมาวิ่งบ้างนะผมแต่ก็ยังไม่ค่อยชินนะครับผมแต่ก็พยายามเล่นอยู่บ่อยๆนะครับผมโอเคจะได้ชินๆนะเนาะโอเค ยังไม่เจอนะสำหรับตัวใหม่ที่เราเจอแล้วเจอแล้ว ตัวอะไรวะโอ้มันไม่ใช่เอ้ยเดี๋ยวนะไอ้นี่มันแกะหรือว่าอะไรอ่ะไอ้นี่มันแกะหรือตัวใหม่ตัวใหม่ตัวตุนตัวตุนว้าวชื่ออะไรนะวอมแบ็คเฮ้ยตัวตุนเหรอเฮ้ยน่ารักอ่ะเดี๋ยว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 เฮ้ยมันดำดินได้ด้วยอ่ะ แล้วคือยังไงอ่ะ What the คือยังไงอะคือมันดำดินแล้วยังไงอะคือผมมองไม่ทันวะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองใหม่ครับผมต้องลองใหม่คือมันดำดินแล้วเป็นไงทุกคนต้องลองวะต้องลอง เจอตัวหน้าครับผมอยู่หน้าโอเค ลองดูกัน มันจะดำดินใช่ไหม อ่ะฮะแล้วยังไงอะ จังหวะดำดินนี่เราบังคับได้นะ โอเคมันดำดินเดี๋ยวนะมันดำดินได้เรื่อยๆเหรอวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองต้องลองคือตอนนี้สงสัยมากครับผมสงสัยหลายอย่าง แล้วก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีบอสนะครับผมเนื่องจากว่าภารกิจเราเยอะมากๆแล้วผม เราไม่ได้เคลียร์ภารกิจนะผมก็เลยมีภารกิจให้ทำนะครับผม ตัวรุ่นมา สวย มันจะดำดินแล้วยังไงพอมันดำดินแล้วยังไง เหมือนว่ามันหลบได้เลยเว้ยทุกคน คือพอมันดำดินแล้วแบบ หนึ่งพัน บาทลองดู คือมันดำดินแล้วยังไงดีจะบอกยังไงดีวะคือมันดำดินแล้วมันเหมือนผ่านได้หมดทุกอย่างเลยแต่ว่าอย่าชนต้นไม้อะไรเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิคือแบบ จังหวะแบบโคตรดีอะคือพอชนแล้วก็ไม่ตายอะแบบได้ต่อเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีดินแดนไฟมีมีตัวใหม่ๆใช่ไหมเห็นอยู่จากคลิปที่แล้วเราไปซูมซูมคลิปดูแล้วผม เจอตัวตุนสายพันธุ์ใหม่ เราเอาก่อน ไฟไหม้ตูดโอเคโดนน้ำดับ โอเคคอมแบทวู ตัวตุนสายพันธุ์ใหม่ได้โคตรไวครับผมคลิปนี้มาอีกตัวหนึ่ง สวยแล้วเราก็จะขอเป็นจิงโจ้ นึกชื่ออยู่นึกชื่ออยู่เป็นชื่อตัวอะไรจิงโจ้นะผมเนื่องจากว่าคลิปที่แล้วเราไปซูมดูกันแล้วนะผมมันมีสิ่งที่เรียกว่าสัตว์พันธุ์ใหม่ด้วยนะผมจากดินแดนนี้แต่เราคิดว่าเราไม่น่าจะรอดเพราะว่าไฟไหม้ตูดเราอยู่นะผม น้ำโอเครอดรอดเรารอดไฟไหม้ตูดอีกแล้วเฮ้ยโอ้ยลิงตัวใหม่ลิงตัวใหม่โอ้ my god สามพันห้าร้อย เมตรครับผมจังหวะนี้ เก่งเว้ยมาได้ไงวะเนี่ยงงๆนะผมตาแรกโคตรยาวเลยอะสุดๆเลยโอเคเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนเป็นตัวตุ่นกันหน่อยนะผมผมอยากรู้ว่าคือมัน มันมันมันดำดินได้เรื่อยๆเลยเหรอหรือยังไงอะ แต่คือที่รู้นะผมพอมันดำดินแล้วอะพอมันชนนะผมเราจะไม่ตายนะเราจะกระเด็นออกไปเลยนะผม ก็ถือว่าดีนะแต่ถ้าเราไม่ชนอะอยากจะรู้ว่ามันจะเป็นยังไง ถ้าเราไม่ชนมันจะวิ่งไปเรื่อยๆเลยหรือเปล่า เราต้องลองดู แต่ถ้าเราชนสัตว์โอเคถ้าเราชนสัตว์คือไม่ได้นะจำเอาไว้ถ้าเราชนสัตว์คือไม่ได้ถ้าเราไม่ชนล่ะน่ามาลองดูกันถ้า ผมชนอะไรอ่ะ ผมชนอะไรอ่ะ ถ้า ถ้า ถ้าเราไม่ชน มันจะ กระโดดออกมาจากหลุมไหมมาดูกัน คือจังหวะที่มันอยู่ในหลุมนี่บังคับยากโอเคเมื่อว่าถ้าเราไม่ชนมันจะไม่ออกมานะผม โอเคชัดเจนถ้าถ้ามันไม่ชนมันจะไม่ออกมาก็ดีนะแต่คือเข้าใจปะการที่มันอยู่ในหลุมเนี่ยผมโยกซ้ายโยกขวายากมากๆทุกคนผมบอกเลยว่าผมโยกซ้ายโยกขวายากมากๆคือการเลี้ยวมันไม่เป็นธรรมชาติ คือการเลี้ยวมันไม่ใช่ธรรมชาติผมพูดได้แค่นี้ว่ามันไม่ใช่ธรรมชาติมันค่อนข้างจะฝืดในการเลี้ยวนะผมโอเคเราขอเป็นจิงโจ้หน่อยนะขอทำ quest หน่อยครับผมมันบอกให้ขี่จิงโจ้แปดตัวในหนึ่ง run นะครับผม คือมันมีตัวใหม่อยู่นะในดินแดนไฟเนี่ยจากคลิปที่แล้วที่เราไปซูมคลิปดูแล้วนะผมเรามีเห็นอยู่แต่ว่า แต่ว่าเราจะจับได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยซ้ายบนเห็นปะซ้ายบนซ้ายบนเห็นปะ มันน่าจะเป็นลิงนะผมผมคิดว่ามันน่าจะเป็นลิงผมรู้สึกว่าผมชอบตัวตุ่นมากเลยครับผมเพราะว่ามันแบบไม่รู้ดิคือไม่รู้เพราะอะไรนะผมแต่ผมรู้สึกชอบมันอะเพราะว่ามันเหมือนแบบมันมุดดินนะมันเหมือนมันเหมือนปลอดภัยนะผมจริงๆมันก็ไม่ปลอดภัยนะ ทุกคนครับผมมีอะไรจะบอกครับผมคือตอนนี้ผมมุดดินอยู่ใช่ไหมครับผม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 มุดดินอยู่นะโอเคผมปล่อยนิ้วนะครับผมคือตอนนี้ผมปล่อยนิ้วแล้วเว้ยดูดิคือมันไม่ขึ้นมานะครับผมคือถ้าปล่อยนิ้วแล้วตัวตุ่นมันไม่ได้ขึ้นมาจากรูนะครับผมคือแบบโอ้ my god ผมนึกว่าพอปล่อยนิ้วแล้วมันจะกระโดดขึ้นมาครับผมไม่แล้วครับผมมันไม่กระโดดขึ้นมานะเว้ยคือเราต้องชนอะไรสักอย่างอะถึงมันจะขึ้นมานะครับผมโอ้โหถือว่ามันเป็นอะไรที่แบบ ก็ดีนะผมคิดว่ามันดีนะครับผมมันแบบว่ามันยังไม่รู้อะมันรู้สึกมันบังคับให้เราอยู่ในใต้ดินไปเลยนะผมถ้าไม่ชนแกก็ไม่ต้องขึ้นมาอะไรอย่างนี้โอ้ รู้สึก safe zone ดีๆนี่เองครับผม โอเคโอเค โดนไฟปั๊บแล้วก็มาโดนน้ำโอเค ถือว่าดับน้ำไปดับน้ำวะดับไฟเออนี่เรียบร้อยครับผม quest เสร็จสิ้นแล้วนะครับผมก็คือโดน โดนโดนโดนน้ำไป เฮ้ยลิงพันไหม ลิงพันไหมอะเมื่อกี้ลิงพันไหม เลยไปแล้วจ้าฉันกลัวแกซะเหลือเกินบอกเลยว่าฉันกลัวมันทุบมากๆนะครับผมสำหรับลิงเนี่ยโอ้โห ยังไงอย่างนั้นเลยว่าลิงเนี่ย เจอครับผมเจอเออแกะลายไหมเฮ้ยลายอะไรอะดูหลังมันนะดูข้างหลังมันเนี่ยเมื่อกี้เหมือนหัวกระโรกเลยอะมา เฮ้ยไม่ใช่ที่ว่าตัวตุ่นไอ้บ้ามันไม่ใช่แกะเป็นตัวตุ่นเกิดใหม่ได้ไหมพันห้าพันห้ามันเป็นตัวตุ่นดูหลังมันดูหลังมันเห็นปะ หลังมันเป็นหัวกะโหลกตัวตุ่นตัวตุ่นใจเย็นๆนะบังคับยากด้วยบังคับยากด้วย ขอโล่งๆเลยขอโล่งๆเลย มาบอมแบทอุ้ยอุ้ย ตัวตุ่นพกไดนาไมต์อะดูดิ โอ้โหนี่เป็นตัวตุ่นส่งฮอลลีวูดด้วย ถ่ายแล้วถ่ายถ่ายรูปแล้วชื่อฮอลลีวูดด้วยโคตรเท่โอเค คลิปนี้ตุ๊ตุนมาแรงว่ะเฮ้ยดูดิเจออีกแล้วว่ะ คลิปนี้ตุ๊ตุนมาแรงว่ะเฮ้ย I love it I love it โคตรอุ้ยลิงอุ้ยอุ้ยโอ้โหมันดำดินอยู่เมื่อกี้มันดำดินอยู่นะผมมันลำดินอยู่ มันดำดินอยู่ สัตว์เยอะมากๆนะผมได้วันเนี้ยเจอเยอะดีกว่าใช้ว่าเจอเยอะประเด็นคือตัวตุ่นเราเจอ สามสี่ ลายเลยนะวันเนี้ยคุ้มอะผมบอกเลยว่าคุ้มครับผมแล้วคือประเด็นคือลายมันเท่ไอตัวเมื่อกี้ลายมันเท่ผมโคตรชอบมันเลยพกไดนาไมต์ติดข้างอะแล้วข้างหลังคือแบบหน้าหัวกะโหลกนะผมโคตรเท่เลยว่ะ เขา สองพัน เมตรครับผมมาเพื่อฟุกได้ใครจะไปรู้อ่ะเพื่อมันจะโผล่มาไอลิงไฟนั่นน่ะมาลองดูกันครับผม พันห้าไปเลยจ้ะ ไฟไม่ตุดแล้ว น้ำดับ สวย ยังไม่มายังไม่เจอยังไม่เจอลิงไฟ เจอแล้วจิงโจ้ไอ้บ้า โอ้ บอก พันห้าไปเลยจ้าโคตรแรงตัวตุนบอกเลยว่าโคตรแรง มุดดินอย่างเงี้ยมุดดินอย่างเงี้ยขอขอตัวอะไรก็ได้จากตัวจิงโจ้จิงโจ้โอเคจิงโจ้ มาดิมาดิลิงไฟมาดิลิงไฟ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 โอ้โหอะไรวะเกะกะเว้ย มา สองพัน เมตรกันอีกรอบหนึ่งมา ลิงไฟ ไฟไม่ตู้แล้วโดนน้ำดับโดนน้ำดับโดนน้ำดับพันห้า พันห้าอีกแล้วกูเอ้ยไฟไหม้อีกแล้วไฟไหม้อีกแล้วน้ำดับ น้ำไม่ดับโดนน้ำดับไม่โดนน้ำดับน้ำดับน้ำดับไม่โดน โอ้ my god โอเคครับผมงั้นคลิปนี้ผมก็ต้องขอ stop ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมโอ้ผมพอใจผมบอกเลยว่าคลิปนี้ผมพอใจแล้วผมผมไม่โกรธไม่เคืองสำหรับไอ้ลิงไฟนั้นเลยนะผมเพราะว่าผมได้ตัวเนี้ยโอ้โหอัปเกรดให้หนึ่งที โอ้โหดูดิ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 ไอตัวนี้มาเสร็จปุ๊บไอตัวนี้มาต่อแต่ผมชอบไอตัวนี้มากสุดแล้วทุกคนดูดิคือแบบ โอ้โหไดนาไมต์หกลูกซ้ายขวาแล้วตรงกลางเป็นแบบโอ้หัวกะโหลกนี่มึงหลุดมาจากไหนวันนี้แล้วดูชื่อตอนถ่ายรูปมันฮอลลีวูดโอ้โห บอมแบทชื่อมันชื่อบอมแบทโคตรเท่กดไลค์ให้เลยผมสำหรับตัวนี้ สุดๆไปเลย โอเคผมก็อย่าลืมนะผมถ้าชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะผมเฮ้ยอ๋อลืมบอกลืมบอกความสามารถเจ้าแกะน้อยก็คือเออ tame สัตว์ไวขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับ part ที่แล้วที่เราไปเอ่อ ผสมพันธุ์กันมาใช่ไหมน่าจะเป็น part ที่แล้วนะครับผมโอเคโอเคก็มาบอกกันไว้นะผมลืมนะครับผมลืมโอเคโอเคก็ ผสมเออจับสัตว์ไวได้เร็ว สิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละนะครับผมโอเคก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะผมมีอะไรก็กดกระดิ่งเอ้ยมีอะไรก็คอมเมนต์ <laughs> มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม See you.